ว่าไงลูกศิษย์ปู่ ไม่ได้เจอกันหลายวัน พวกมึงเข้าวัดฟังธรรม ทำความดีหรือไม่พวกมึง วันนี้วันพระ ใครทำบุญกูอนุโมทนานะ บุญกุศลที่มึงทำ มึงได้จริงๆ และมึงจะได้ ไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้า มึงเชื่อปู่ มึงได้แล้วมึงจะมีความสุขกับบุญกุศลของมึงนะ ใครที่ไม่ได้ทำบุญ พอมึงตายไป อย่ามาโอดโอยแล้วกัน กูเคยเตือนหลายคลิปแล้ว ให้พวกมึงตั้งใจทำบุญทำกุศลให้มากๆ โลกข้างหน้ามันมีจริงๆ นะ พวกมึงอย่าประมาทกับชีวิต โลกหน้า ถ้ามึงไม่ได้ทำบุญไป กูบอกเลย มึงลำบากแน่นอน คนที่ทำบุญ มึงไม่ต้องกลัว โลกหน้ามีจริง มึงจะได้สุขสบาย ทำไว้เถอะบุญกุศลน่ะ ยิ่งวันพระใหญ่วันไหนก็ตาม ถ้ามึงมีจิตศรัทธา พอมึงว่างก็เข้าวัดทำบุญทำกุศล ให้ทาน ปล่อยนกปล่อยปลา นั่นแหละบุญใหญ่นะ มึงเชื่อปู่ และมึงจะได้ดีในชีวิตและครอบครัวของมึง